ตัวนี้ก็เป็นรีโมทรุ่นใหม่นะครับคุณผู้ชมครับก็มีฟังก์ชัน จอยเนี่ยจะอยู่ด้านตรงกลางนะครับก็เป็นระบบล็อกความสูงมีตัวปรับ speed ความเร็วนะตัวนี้ก็เรียกว่าการบินที่นิ่งนะตัวของมอเตอร์เนี่ยก็จะเป็น sink ระบายความร้อนด้วยเรียกว่าทำงานหนักๆเนี่ย โอเคเลยนะครับเวลาสตาร์ทครั้งแรกก็ต้องฉีกมือเพราะเนื่องจากมีระบบล็อกความสูงแล้วฉีกมืออย่างนี้ครับนะฮะ อย่างเงี้ยเราก็ทำการดันขึ้นได้เลยนะครับ เนี่ย สวยงามครับคุณผู้ชมว่าดีบินใกล้ๆกันเลยนะฮะเราสามารถที่จะบังคับ มือขวาไม่ต้องเล่นนะมือขวาไม่ต้องเล่น เล่นมือเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับมันเป็นระบบล็อกความสูงนะครับคุณผู้ชมครับที่ติดกลับมากับ JJRC M05 นะครับมานะฮะนิ่งนวลนิ่มนวลจริงๆ แต่เรามีโฉบเฉี่ยวนะครับ โอ้โหฮะแบบนี้ ตัวนี้การบินเนี่ยน่าจะประมาณ100 กว่าเมตรได้นะ150 เมตรได้สบายๆ ความสูงนะ สุดยอด แต่บินลมแรงสบายนะครับบินลมสบาย เป็นฮอขนาด100นะครับไซส์100การบินเดินทางก็โอเค ปี๊ดเลยฮะ มาสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยการเล่นที่ง่ายดายนะฮะการเล่นที่ง่ายดายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าแทบจะ ไม่ต้องประคองนะเรียกว่าการบินที่นิ่มนวลนะนิ่มนวลจริงๆ มาสุดยอดครับคุณผู้ชมครับกับการบิน M05 นะฮะ JJRC นะครับตัวนี้ในราคา ไซส์ขนาดความยาวก็อยู่ประมาณ32เซนติเมตรนะครับไซส์ ก็กลางๆใหญ่กว่าน่าเล่นกว่า V911 นะใหญ่กว่า V911 ใหญ่กว่าเป็นฮอไซส์ขนาด100นะครับความยาวถึงจมูกประมาณ32เซนติเมตรราคาเพียง 2,400 บาทนะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับถูกๆ 2,400 มีระบบ automatic ล็อกความสูงได้บินนิ่มฮะอย่างที่บอกปล่อยมือ สามารถที่จะล็อกความสูงได้นะครับ 2,400 บาทติดต่อเป็นเจ้าของกับเราครับ JJCM05 นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์และ ID ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้ครับมีจำนวนไม่มากนัก 2,400 บาทนะครับติดต่อกับเราเข้ามาวันนี้ต้องจากไปที่ JJRC M05 อย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามYouTube ช่องของเราว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนในอันดับต่อไปวันนี้สวัสดีครับ